ของเป็นอะไร
เออ
เป็นอะไร
ถือกฟ้อง
ฮะ เอา
ถือกฟ้อง
ฟ้องอะไรโอ้น้ำหูน้ำตาไหลเต็มเลย เป็นอะไรครับรถไหวไหมนี่
ถือกฟ้อง
เอา โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหลเลย
ถือกเชื่อมจิตฟ้อง
เอา จริงๆอ่ะ อุ้ยน้ำมูกก็ไหลกระดาษเช็ดชู่ไหม
อืม
เช็ดชู่เช็ดชู่ เช็ดชู่เช็ดชู่ สั่งกี่มูกหูดดูมันนั่นนี่ โอ้ยไม่ต้องไงโอ้ไม่ต้องร้อง
คือเชื่อมจิตฟ้อง
โอ้ โอ้ตายแล้ว
แม่โทรมาบอก
แม่โทรมาบอกเตอ
เออ
โอ้ย เออเจ้าของไม่ต้องร้องดอก
แม่โทรมาบอกคือฟ้อง
เอาอีกเช็ดจะสั่งขี้มูกเจ้าเนี่ยเร็วๆขี้มูก
อืมว่า
ขี้มูกไหม
ว่ามี
มีไหม โอ้เช็ดเช็ดเออเออเอาออกให้มันหมดเออเออนั่นแหละโอ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ฟ้องจังหวัดไหนเราบ้านนี่ไปตุลาเตี่ย
อืมบ่แม่น
สุราษฎร์ไหมไปตุลาอีกเหรอไปซื้อบ้านไหม่ล่ะ
ไม่ใช ไม่ใช่ไม่ใช่สุราษฎร์
โอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
มันไม่ได้อยู่สุราษฎร์
อ๋อตายแล้วไปไหนแล้วเนาะบ้านนี้โอ้ยตายแล้ว
สระแก้ว เออทำไมมันไปสระแก้ววะงงมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้ยได้ซื้อบ้านตุลากลัวตัวเองซื้อบ้านที่สุราษฎร์มั้ง
เออ ก็แบบ เป็นคนว่างงานอ่ะทุกท่าน
งานก็ไม่มีทำบาทนี่อาชีพก็ไม่มี
ไม่มีอาชีพ
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าให้
ไม่มีอาชีพเลย ผมไม่มีอาชีพ
ลองลอง คนหนึ่งเอามาทิ้งทิ้งกระดาษเช็ดชู่
ผมเป็นคนว่างงาน เนี่ย เดี๋ยวให้เอฟซี
อาชีพก็ไม่มี
ดูนะครับผมมาดูก่อน
อย่าให้อย่าให้อึบก่อนอึบก่อนพูดแต่
อืม
เอฟ ซีดีๆ
อืมอึบเดี๋ยวนะ
อึบอึบ โอ้ยอึบอึบอึบ
ดูก่อน นี่ครับทุกท่าน เอ่อ จากศาล สระแก้วครับผม ศาลสระแก้ว ก็วันนี้นะครับผมวันนี้ รับรับหมายนะครับแม่ผมไม่อยู่หรอกนะครับ ก็เขาก็วางไว้หน้าบ้านแหละไม่มีคนอยู่ นะครับแม่ผมกลับมาที่ทุ่งนาก็มาเจอครับผมว่าเออมันมี มีหมายมานะครับผมจากแก๊งเชื่อมจิต นะครับโดยนำโดยทนายแก๊งเชื่อมจิตนะครับผม เอ่อนำโดยทนายแก๊งเชื่อมจิตครับ อ่า ก็เป็นโจทย์ครับผมทนายแก๊งเชื่อมจิตนี่เป็นโจทย์ จำเลยก็เป็นจอนนี่แฟมิลี่นะครับผม อ่าก็ ข้อหานะเบื้องต้นที่ผมดูนะครับทุกท่านนะ คือมันเอาจริงนะมันเรื่องไม่เป็นเรื่องหรอกนะครับผมเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะครับ แล้วบ้านเกิดเนี่ยของทนายเชื่อมจิตเนี่ยเห็นว่าอยู่สระแก้วเหรอผมก็เพิ่งรู้นะ เห็นว่าเขาไปทำงานอยู่อะไรอยู่สำนักงานอยู่อะไรอยู่ชลบุรี ตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้ไปอยู่สระแก้วแล้วเหรอ ก็ฟ้องที่สระแก้วครับทุกท่าน ก็รายละเอียดนะครับผมหลักฐานนี่แบบมาเป็นปึกเลยนะ มาเป็นปึกเลย อืม เอ่ออะไรนะค่าเสียหายหนึ่งสามแสนบาท ถ้วนนะครับค่าฟ้องอะนะฟ้องค่าเสียหายสามแสนบาทถ้วนอะไรเนี่ยนะ ซึ่งอะไรนะ ค่าสินไหมทดแทน เพื่อความเสียหายต่อหน้าที่การงาน ทางทำมาหากิน ของโจทก์เนื่องจากโจทก์ เป็นทนายความที่มีชื่อเสียง มันตัวเล็กนะให้คนที่ที่บ้านถ่ายมาให้มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จาก การกระทำของจำเลยเป็นผลโดยตรง ทำให้มีบุคคล ว่าจ้างโจทก์น้อยลง ขนาดนั้นเลยเหรอผมแค่แชร์ภาพนี่นะ แชร์รูปเฉยๆนี่นะ ทำให้โจทก์สูญเสียรายได้ ซึ่ง โจทก์ ขอคิดเป็นค่า ขอคิด เงินค่าเสียหายจำนวน หนึ่งแสนบาท ส่วนข้อที่สองนี่นะครับผม เกียรติยศชื่อเสียงนี่นะครับสองแสนบาท นะครับแล้วก็รวมกันไปแล้วเป็นสามแสนบาท นะครับเออ นะครับผม เออ นะครับข้อสองและข้อสามเกิดขึ้นที่ เขตของศาลนี้ ปรากฏว่ามันเรื่องนี้มันไปเกิดที่ศาลสระแก้วว่าอย่างนั้น นะครับ เออ นะครับ ก็ก็คือฟ้องต่อศาลนะนะฟ้องต่อศาลนะครับก็คือเรียกว่าฟ้องตรงที่ศาลก็เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องเห็นว่าเดือน เดือนตุลาคมเลย นะครับ เดือนตุลาหลายคนอาจจะงงว่าโดนโดนโดนฟ้องอ่าภาพไหน พอดีอีซอขยี้ข่าวสามนะครับผมได้โพสต์รูปภาพเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน ก็โพสต์มามาหลายวันแล้วนะโพสต์มาหลายวันนานแล้วแหละ นะครับผมก็ก็แชร์ครับผมเป็นรูปอ่า เป็นรูปอ่าแก๊งเชื่อมจิตนี่ นั่งเรือนะครับผมนั่งเรือนะ นั่งเรือ แล้วก็อีซอขยี้ข่าวถามนี่ก็ใส่ข้อความ อ่าบอกว่าให้ให้ตั้งชื่อให้กับให้กับทีมเชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ย นะครับว่าชื่อทีมอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งดราก้อนบอลมีทั้ง อะไรอะครับผมเยอะแยะมากมายนะ คือรูปตัดต่อนี่นะครับมันมันก็มี มันเป็นรูปหนังหนังไอ หนังหนังอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม อ่าแล้วทีนี้ภาพคนที่ตัดต่อนี่ก็น่าจะเอารูปไปใส่ นะครับเพราะอีซอขยี้ข่าวสามเป็นคนโพสต์รูปนี้ คนกดไลค์ก็หมื่นเจ็ดนะตอนนั้นนะคนแชร์ร้อยสิบสามครั้งร้อยกว่านะ เออ นะตอนที่ผมแชร์ผมก็จำได้ว่ามันแชร์ร้อยกว่าแล้วผมก็เลยแบบไปแชร์แล้วผมก็ใส่ข้อความว่าแบบจัง แค่นี้ผมไม่มีคำหยาบคายไม่มีคำส่อเสียดเสียดสีอะไรไม่มีเลยนะครับไม่มีข้อความที่ที่เสียหายแต่ว่าเราก็แชร์รูปนี้มาเนาะ นะครับ อ่าคนคอมเมนต์นี่พันเก้าคนแชร์ร้อยสิบสามครั้งนะครับเขาก็แคปมาหมดเลยแหละนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจแล้วแต่ว่ามันเกินคาดผมก็คิดว่าจะฟ้องเรื่องที่ผมแบบไปด่าไปใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า อันที่ฟ้องมาเนี่ยมันก็เราแชร์รูปที่เพจอื่นก็ลงเนาะ นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าต้นฉบับนี่ถูกฟ้องหรือเปล่า <laughs> นะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมว่าจะพูดอะไรว่าลืมละ อ่าวันที่วันที่อะไรเขานัดวันที่เท่าไหร่นะที่ดู เอ่อยี่สิบแปดตุลาก็คือหนึ่งเดือนพอดี หนึ่งเดือนพอดีครับยี่สิบแปดตุลา ก็ฝาก เอฟ ซี ตรงกับคดีพี่หนุ่มพอดีหรือเปล่าเนี่ย คดีพี่หนุ่มตัดสินวันที่เท่าไหร่สามสิบ หรือยี่สิบไปปลายเนี่ย ของเดือนตุลาเออไม่ใช่ตัดสินนัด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 ที่สองหรือนัดที่อะไรนี่แหละนะครับ เออเป็นเดือนตุลาพอดี ก็ปลายเดือนนะครับ นะ เวลาบ่ายเขาเขียนไว้นี่เวลาบ่ายบ่ายโมงครึ่ง นะครับบ่ายโมงครึ่ง นะครับงานนี้ทนายอนันต์ชัยก็น่าจะได้ไปเที่ยว
สระแก้ว
สระแก้วแล้ว <laughs> มูลที่กองทัพธรรมจะว่ายังไง นะครับ นะ เกินคาดครับทุกท่านเกินคาดจริงๆนะผมคิดว่าเขาจะไม่ฟ้องเรื่องแบบไร้สาระแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบรูปภาพเขาก็ไม่ใช้คำหยาบไม่ใช้คำหยาบคายไม่ใช้คำส่อเสียดเสียดสีหรือคำด่าคำอะไรไม่มีนะเขาก็โพสต์เป็นรูปมาแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อรูปเนี้ย นะครับแต่ว่าเราก็แชร์นะแต่งั้นแล้วไม่ไม่เป็นการแบบว่า เอ่อลำเอียงนะครับร้อยสิบสามแชร์เนี่ยก็ก็ต้องฟ้องหมดทั้งร้อยสิบสามคน ก็แสดงว่าหมายก็น่าจะไปถึงร้อยสิบสามคน นะครับโอ้โห นะครับทุกท่านเหลือเชื่อ ว่าว่าว่าจะฟ้องแบบนี้นะครับผม เออ อ่ะก็อยู่ที่ศาลท่านจะพิจารณาแหละอยู่ในดุลพินิจของศาล นะครับ พี่เปียกก็ถูกฟ้องไปวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมจะไปไปไปศาลยี่สิบเจ็ดใช่ไหมของพี่เปียก ของพี่เปียกเนี่ยก็ไปแชร์รูปไปแชร์รูปอ่า อ่าเหมือนแบบ ทำท่าประหารลานประหารอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเปียกก็โดนฟ้องประเด็นนี้ไป นะครับ ซึ่งก็น่าตกใจนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะโดนนะเพราะว่า มันก็ไม่น่าโดนนะเราไม่ได้โพสต์เองเราก็แค่แชร์เฉยๆอ่าถ้าเขาแชร์ถ้าเขาโพสถ้าเขาโพสไอ้ไม่ใช่ ถ้าเขาฟ้องคนที่แชร์ได้ก็แสดงว่าต้นฉบับก็ต้องโดนไปก่อน เอ้าแต่ผมถามไปต้นฉบับ อีซ้อขยี้ข่าว เขาแบบเขาเลยถามผมกลับมาว่า หมายมาถึงแล้วเหรอ ผมงงมากอีซอพูดแบบนี้ เออแต่แกก็ยังไม่ได้ตอบอะไรอีกนะอีซอขยี้ข่าวนะ ก็ก็รอรออีซอขยี้ข่าวนี่ผมรอให้แกผมขอดูดูดูโพสต์หน่อยว่าโพสต์นี้ยังเหลืออยู่หรือเปล่า ที่ที่แกโพสต์อันเนี้ยนะอีซอเนี่ยนะ จะขอดูรายละเอียดหน่อยว่ามันมันยังไงอะนะ เออก็ ก็งงๆอะนะครับจะไปดูว่า อ่าจริงๆแล้วคนแชร์ทั้งหมดเท่าไหร่คนกดไลค์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไปดูรายละเอียดแล้วก็คนคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง นะครับ เออ นี่นะครับทุกท่านก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีเนาะ ใช่ไหม เขาเรียกว่าข่าวดีไหมแบบเนี้ย ทุกท่านคิดว่าไง ให้เรียกว่าข่าวดีหรือเรียกว่าข่าวอะไร นะ อืม นะครับ ก็เอกสารทั้งหมดมันสามสิบกว่าหน้านะเอกสารแม่ผมบอกว่าเป็นร้อยกว่าหน้าเลยเป็นปึกเป็นปึกเลยแม่ผมว่าอย่างนี้ แต่ว่าผมให้หลานไปถ่ายไปถ่ายรูปให้ก็สามสิบกว่าแผ่น นะครับ เออ ก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านก็ว่ากันไปตามขั้นตอนเนาะ วันนี้ก็เดินทางไปพักผ่อนเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตข่าวผมก็อาจจะไลฟ์สดนะครับผมกันอีกทีหนึ่ง นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไป ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับยังไงก็ฝากดูแลจอนนี่ด้วยนะทุกท่านนะ นะครับยิ้มไม่ออกแล้วยิ้มแห้งแล้ว สวัสดีครับ